ทำหน่อไม้กันนะคะนะ
พี่แต่เห็นมีเลยสวัสดีบาวดินป้าถอน สวัสดีป้าถอนจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
เล่นมีดเล่นพาเถอะนะ
เห็นมีเดินผาติดเหลืองเลยเฮ้ย
ไม่ติดละ
ถ้าเขาผ่านนี่นี่เนาะนี่เนี่ยเอาเฮ็ดงาน
อืม
อ่านางบุญสงสวัสดีครับคุณอ้วน สวัสดีครับคุณอ้วนมารยาทเอาต้มจืดใส่ซี่โครงโอ้แมนแมนแมนสุดยอดแซ่บเลยเนาะต้มจืดซี่โครงหมูป้าดอกอ่าป้าถอนกินน้ำแน่เปิดว่าป้าถอนมาเด้อ
มาเลยค่ะ
มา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 เออนี่ครับป้าถอนคนขยันจากสมพงษ์นะครับเด้อบ้า
ผ่าก่อนทีหนึ่ง ไปถากหญ้าแล้วว่างๆกันเลย โอ้ลงไป
โอ้ยไปบ้าถิ่นน่ะไปหาหาเป็นตัวอยืนในโพยป้าถอนนี่แหล้ว
อืม
หน่อไม้เนี่ยหน่อไม้เอ้ยเฮ็ดเอ้ยทุกอย่างบ้าวถิ่นหาเป็นตัวอยู่ในถ้วยเฮือนป้าถอนเนี่ยบ้าวถิ่นคอยสวัสดีเจ้าบ่เห็นเหรอคะสวัสดีครับโอ้ยอีเต็นเห็น
ลืมแนมบ่
เออ เนี่ยตาบ้าวถิ่นก็แนบแต่ผู้สาวเนี่ย
อืม
หมอตุยก็เฮามาซอง โอ้ยแซวเฮาก็มีอยู่จ้าแล้วคนพิมพ์ภาษาอังกฤษเนาะตั้งชื่อภาษาอังกฤษ
อืม
เออ มาแซวโหมาแซวมันมีมีเบาะมีเผลอได้โหไปเว้าเฮ้ยได้บ่อนฟังบ่มาถึงไปโอ้
ทำใจเด้อละว่าโซเชียลนะเด้อ
ยแซว เฮ้
ค่ะ บอกให้ทำใจ
เออมาดู
โซเชียลระบบหนู
เออ
หนูเฮ็ดดีแล้วล่ะ
เออชอบชื่อเห็นหมีหมีจังใช่ครับเนี่ยนี่ต้องผ่านะครับเด้อพอถอนแล้วต้องผ่า
ค่ะ มันโนใหญ่ไงคะ
เพราะว่ามันมันยังสุกไว้เนาะโอเค ต้มจืดซี่โครงหมูโอ้ยล้ำล้ำแต่ล้ำว่า
หวานได้หน่อไม้ขาวนี่
บ่
อืม
เนาะมันมันมันต้มจืดไว้จันทิมาสวัสดีครับ สมคิดสวัสดีนะครับ คุณสมคิดครับ สมคิดว่าสวัสดีป้าถอน
สวัสดีค่ะ
เอ่อชอบชื่ออีแตนแถมเห็นมีอีกอ่ะ
ผ่าก่อนเนาะ อืม
นี่อย่างเนาะนี่อ่านอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเป็นเลยเนี่ยอองกุลาบ่อองกุลาบ่หรือเปล่าเนี่ย สวัสดีนะครับ เด้อเบ้าถิ่นอ่านภาษาอังกฤษบ่เก่งนี่เด้อปึ๊กปึ๊กนะครับ เด้อ A U G U S T A เนี่ย สวัสดีบ้าวถิ่นคุณเคนสวัสดีครับ คุณตุ๊กสวัสดีโอ้ยอยากกินมาเบิ่งนะประตอนทำเนี่ยเท่าเลยแล้วแจ๊ดคนคนติดตามเลยแหละ
จะพันแล้ว
ป้าได้บอลเอสตั้งแต่รุ่นเดียวกับพี่ลุง
เดี๋ยวก็ได้ไปลำแล้ว
ยังไม่ทันได้พอสองร้อยอยู่
เอาบอกเราไม่ค่อยฝากช่องเนาะ
อืม
เดี๋ยวนะ
กี่บาทของพี่นะ
คุณ
เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดบาทค่ะ
ทิตาพร สวัสดีครับ คุณทิตาพรครับสมคิด
ร้อยสี่สิบเจ็ดบาท
ป้าถอนระวังมือนะคะ
รวมข้าวเปลี่ยนด้วยรวมค่าล้างรถด้วยค่ะ
อะไรวะหนีมาจาก โอเค สวัสดีครับ คุณอะไรวะครับ เอ่อคุณมุกสวัสดีนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งป้าถอนปอกอันนี้ครับหน่อไม้ครับผม
ใส่ใส่ทุเรียนแถมน่ะ
มัดแล้ว
นี่ ไม่ได้กินซ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงวัฒนะ
หกร้อยเก้าสิบหกคน
ก็โด
อืม
สามเจ็ดร้อยแล้วไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
สามวันบ่
อีกสี่คน
โอ้
เมื่อไหร่จะถึงพันจะได้ไปลำ
ฮะ
ดันให้หน่อยให้ถึงพันจะได้ไปลำ
โอเค ล่ำชิเด้อ
ผู้หลวง
บ่ <laughs> นึกว่าล่ำยวนไปเลยกะล่ำยวนตอนนั้นดำหน้า
ดำนากระดำดำนากระดำ
บนนะ เนาะ หน่อไม้ขุด บางบางๆอ๋อขูดบางบางๆโอ้เขา
อ๋อ
อันนี้
ก็อ่าน
อันนี้เอาไป
อันนี้ทำหน่อ
ตามก่อนพูดบาง
ต้มเอาไปแกงค่ะ
ไม้อัด
บางๆ
อืม
เอาไว้อัดแกง
เออพูดบางบางๆตากแดดพอแห้ง้
โอ ย
พอแห้งเอามาทอดอร่อยแห้ง
อันนี้ของอันนี้ของใครคะ
ของพี่โจ้
ป้าขอบคุณนะครับ
เอา
ขอบคุณคำแนะนำดีๆนะโอ้ยในนี่แหละ
ขอกินได้ไหม
กินนี่แม่กัน
พี่โจไปไหนคะ
ถูกครับ
นี่นะน้องแจ๊ดเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มาแย่งเขากิน
อื้อหือ
สวัสดีค่ะ
น้องแจ๊ดเนี่ยไม่อาไม่ไหวเลยเนี่ย
สวัสดี FC ลุงถิน
กินไม่สงสารใครเลย โดยเฉพาะสงสารแบบหุ่นตัวเองเลยเนี่ย
อันนี้ให้ป้าถอนอันไหน
อื้อหือ
เอาอันไหน
อันไหนก็ได้
ดูเนี่ยเอาเอาพูดใหม่นะเมื่อกี้
อ่ะ อัน
มีการโยกด้วยนะอันไหนเอาอันไหนมีการโยกด้วยนะ
อันนี้ อันนี้ให้ป้าถอน อัน อันเล็กให้เจสอัน อันใหญ่ให้ป้าถอน
แมนบอก
เมนเบิร์ดหรือเปล่าเดี๋ยวนะ
หอม หวานนะคะ
หวาน
วัน
ทุเรียนทุเรียน
แมว
วันวันนั้น
ลุงถินหวาน
วันนั้นเอามาให้สองเอ้ยสามกิโลนะปะถอนไปหาเฮ็ดไปหาหน่อไม้แล้วไปเฮ็ดตะหมอกอยู่ตะหน้าเว้ย
เอายามาหรือยัง
ขอบคุณนะครับ คุณลิซ่านะครับที่ฝากมาให้ป้าถอนวันนั้น
ยา ยามาหรือยัง
แล้วก็ขอบคุณพี่เจ้าอเมริกาฝากไปให้แม่น้องชมพู่ด้วยนะ
บอลุงถิน
มีผู้ใดใจดีซื้อซื้อมาฝากสิฮะ
เอามา เอามาหมดแล้วบอหมดแล้วบออยู่บ้านนะ
ยัง
ไหนว่าหมดไง
โอ้ยฮะ
ไปไปเอามาอีกบ่
เฮาเฮาต้องเฮาต้องเว้าเพื่อไว้เพราะว่าต้องคุณเขารับออเดอร์นำมานะ
อ๋อ
เออปล่อยแม่นั้นถ้ารอ FC
มีใครใจดีซื้อฝากเจนบ้างนะ
นะ เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องแจ๊สจากคนสำเนียงนะครับผม
สวัสดีค่ะ
เออนั่นแหละเบาถินไป
ทุเรียนเต็มปากเลย
เออ นี่ขอโทษจริงๆนะคุณ อ่า พิมพ์ท่านะครับเบาถินใส่บานให้กับกล้องไลฟ์สดกับอยู่ไกลอยู่แต่ว่ากล้องเอ็ดคลิปมันมันมีเห็นว่าอันตอนเสื้อบาทนะตอนตอนใส่บาทต้องขอโทษขอ
ไม่ได้เปิดถือบ่ อันนี้
อืมไม่เคย
ให้
อันนี้ อันนี้ขาใหม่ใช่ไหม
ใส่ไม่มีใครใส่
เออ
อันนี้ขาใหม่ใช่ไหม
ทำไม
เบาถินก็
นี่ขาใหม่
นิสัยเสียจะแบบนี้แหละเอ็ดอย่างก็บ่ค่อยชัดเจน
มันก็อันนั้นเนาะ มัน
อันนี้สร้างเขาซื้อมาเออบอกสร้างลาซาด้าบอก
มันใหญ่ดีเนาะ แจ๊ดสั่งให้
สั่งลาซาดาอยากสั่งเลยว่ะ
ลาซาด้า แจ๊ดสั่งให้แจ๊ดสั่งให้อยู่ลาซาด้า
ฮะ บอกเธอเลย
สี่ร้อยเจ็ดสิบ
อันนี้นะ
จ้ะ
สร้างเคยดูเนี่ยอันหนึ่ง
ได้ค่ะ
แต่อันเก้าก็ใช้เด้อแต่ว่าสร้างมา
ค่อยสั่งมาเดี๋ยวของค่อยของค่อยไม่ได้สั่งเพราะว่า เก็บเงินไว้ซื้อทุเรียนลุงถินเลยไม่ได้ขากล้องเลยนี่
อือหือ
จะไปรับจ้างดำนาแล้วพรุ่งนี้นะไม่มีตังค์
อืมดีก็ซื้ออยู่สกลดีก็ซื้อไปก่อนสกลมันหกร้อยกว่าบาทนะ
อ่าฮะ
ไม่แม้นเบอร์ของเก้าไอ้ลุงนะอันนี้มัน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 หลุดเฮเออมันหลุดเฮที่จริงมัน
อันนี้ รุดบ่ อันนี้คืออะไร
นะตัวล็อกตัวล็อกตัวล็อก
เอาไว้ทำ อ๋อไว้ทำ
ถลอกคอมัน
ตัวล็อกคอ
อ๋อ
พอมันรุดแล้วมัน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 ล็อกไม่ได้
อืม
มันโอเคเลยพอมันพอมัน
ลุงที่ไม่ไปเอาอันนั้นมา
เอาไปเลย
ขากอง
อาขาไม่เป็นเพราะ
เอาตัวนี้มันบ่เอาตัวนี้มันบ่เดี๋ยวสั่งให้
ไหนกระถินกระจาย
เออเอาตัวนี้สร้างคือ
ก็ใช้อยู่กับอยู่กับพี่วิจ้ะอยู่ในถังกับพี่วิอะไรอีก
เอาก็คุณมันเหลือเนาะ
เอ้าน้ำข้าวปุ้นนี่มันเหลือป่ะจ๊ะ
นะน้ำก็พูดเหลือที่ไหน
หมดบ่
ก็ตักไปตักมาตักไปตักมาก็หมดแล้วเนาะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ คุณพิมพ์ตาสวัสดีครับ
อาจจะทำอีกบ่
พิมพ์ตาคิดฮอดอยู่เด้อ
เออก็วันละพันหรือเปล่าก็ตก
น้องแคทกะจักไปอยู่เจอแล้ว
เป็นเนื้อหอที่ร้อยพันแหละ
ยังหกร้อย
โอ้ยว่าจะลำก็ยังไม่ได้ลำ
ส้มละ เจมีเด้เจมีได้ลงอยู่บ่
ลงอะไรคะ
ลงคลิปอยู่บ่
ไปดันให้หน่อย
ดันอะไร
ไปดันให้กดติดตามหน่อย
เอามามามาเจมีมาคุยอ่ะมาคุยเดี๋ยวลูกเอาถือซะก่อนเดี๋ยวลุงไปหาแข้งหาหาก่อน
เออ
ไปขายแค่กล้อง
น้อยกันทำมาหากิน
ยายถอนทำอะไร
อุ้ยแขกถุง
นี่นะฮะ
แขกถุงแขกถุงอะไรแขกถุงหน่อไม้ อันนี้เขาเรียกว่าหน่อไม้อะไรคะเนี่ย
เนี่ยนะ
มันมาพายปลา
มาละฮะนี่มางอยเนาะพนางมากินในตับนึง
สวัสดีค่ะพิมพ์ค่ะ
จะทำอะไรคะ
จะนั่งค่ะ
ไหนให้อ่านตรงไหนฉันไม่เห็นมีอะไรให้อ่านเลย
คอม
ก็เดี๋ยว
อัน
เมนต์
ลองตีแล้วนี่
นี้คือของฝากหรือคะ
บอก
ไปเขาปั่นกันแล้ว
ฮะ
เขาปั่นแล้ว
อันนี้ล่ะ
ป้าถอนยังไม่ได้กินเลย
นุ้ยบนอนป้าถอนทำงาน
หรอ มาจะสิเลย
ยายถอนยังไม่ได้กินเลย
ทั้งวัน ป้าถอนนะคะ
หาหน่อไม้
มามามาอีลุงอีลุง
สปีริตค่ะ
หน่อไม้เพื่อนถอน
เสื้อแข้งเสื้อหามัน
ไม้พายปลา
อ่านอีกแล้ว
โทษไปเด้อโทษไปเด้อ
น้องแจ๊ดทำขนมจีนน่ากินมากค่ะใช่ค่ะ
อาดไว้เลยเลยไง
วันนี้ก็จะไปทำอีก
เอาใครจะสั่งทุเรียน
อืม
ได้นะครับผม
โอ้โอ้คันคัน
โอ้ยจะสั่ง
ไหนทุเรียน
พี่เลอเอามา
ทุเรียนกำลังสั่งมาอยู่จากอุตรดิตถ์อยู่
ยังไม่ได้เอามา
โอ้ตัว
กรอบนอกนุ่มใน
แทนที่จะเอามา standby มาลองชิมก่อนนะลุงถิ่นนะก่อนจะขายของอะต้องให้เจ๊หมีรับประกันให้ว่า
ยาย โอ้
อ่า
อร่อย
ต้อง
ทุเรียนของลุงถิ่นเนี่ย มันหวานกรอบหอมอร่อยเหมือน เหมือนที่โฆษณาไว้หรือเปล่าน้องเจนน่ารักมากค่ะใช่น้องเจนน่ารักค่ะสวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ได้น้ำมัน
ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกเด้อค่ะเด้
จะมาคุยเจ้าหรอบ่
อ
ยัง
ส่งอยู่นะ
ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
เรื่องอะไร
อืมยังไม่คุยกันเดี๋ยวเราจะคุยกับสมมติเอง
ลุงมก กำลัง อ่านก้อนเสา ไหนลุงมกกำลังอ่านก้อนเสา
หืม
นู่นอยู่นา
อยู่ไหนเอาอยู่
แต่เอาน้ำมันมาแต่
สมอก
นะ
เช้าตั้งแต่กินข้าว
สมอกอยู่ไหน
อ๋อ
เช้าแล้วก็ยังไม่ทันได้เอาลง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
อ่าอยู่ในนี้
คนเราเนี่ยกินข้าววันละเที่ยวก็ได้ค่ะลุง
โอ้มันจะไปตายก่อน
ไม่ตายค่ะไม่ตาย เจมี่ไม่เห็นตาย
วันละเที่ยวนะสิ
เออ
ไปส่งอ๋ออ๋อ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าบ่าวถิ่นป้าถอนทุกคนสวัสดีค่ะ
เราอันขอกาน้ำเพิ่น
รักเจมี่นะคะ ขอบคุณค่ะ
มันเลยแล้วขอกาน้ำเพิ่นของคนน่ะมันยังยาว
อ๋อขึ้น
นะ
รักเหมือน
ค่
มันเสื้อปี
กันนะค
ะ
นั่นเนาะ
ะ
เราเขา
หนีจากตามอกมา
ขอจะที่ เออหนีมา
ตามอกมาทำอะไรให้คะหนีตามอกมา
มาหาสาวๆ มาหาสาวๆ
นี่นี่ตะมอกตะมอกอยู่นา
โอ้ตะมอกน้ำวางเถอะเด้อสองมือสามมือล่ะ
เออ
ตะมอกอยู่นา
เมื่อเริ่มเมื่อเริ่มดำหน้าเนี่ยจะแห้งละม้วนน่ะไหม
อ้าว
อันนี้สองอันนี้สาม
เริ่มแล้วค่ะสวัสดีจ้าเจมี่สวัสดีค่ะพ่อปู่งูเขียว
FC ใหม่
สวัสดีนะคะ
เอาเลยนะ สั่งเลยนะ เอาไหม จะเอาไหมคุณลุงถึงจะเอาไหม
ฮะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเลย
ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
สวัสดีจ้าเจมี่สวัสดี
ตัว
ไม่เอา
นะคะสวัสดี
ตัวน้อยตัวเลือกตัวน้อยตัวน้อย
ตัวเล็ก
นะค
นี่ตัวตัว
มันสองสอง
ะ
นี้ตัวนี้
สองร้อยเก้าสิบสองร้อยเก้าสิบห้าบาท
พ่อปู่งูเขียวสวัสดีมากสวัสดีค่ะ
เออเอาตัวนี้เอาตัวนี้
บาว
เดี๋ยวนะ
เบิ่งเบิ่งหัวหัวล็อกมันเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งหัวล็อกมัน
ทินป้าถอน
พอล็อกมันเป็น
เป็นเป็นเกลียว
สวัสดีแทนป้าถอนบ่าวถิ่นด้วยนะ
มันเป็นเกลียว
เป็นเกลียวแบบนี้บ่
คะสวัสดีกันทุกคน
สวัสดีค่ะ
น่าจะเป็นไม่ไม่
ค่ะ คงอีกไม่นานแล้วยายถอน
เบิ่ง
นี่
คงจะได้เข้า
เบิ่งเบิ่ง
นี่นี่เกลียวเกลียวแบบนี้แหละ
โรงพยาบาลเร็วๆนี้แล้วค่ะดูจากสีหน้า
เอา
ดู
เออ
แล้ว
เกลียวอันเดียว
สภาพดูสภาพ
เกลียวเลย
สองสองร้อยห้าสิบโอเคเอาตัวนี้
คงจะเหนื่อยมากสี
ดู
สองร้อยเก้าสิบ
ปากเริ่มซีดแล้ว
สภาพ
ห้าใช่ไหม
จ่ายตังค์เลยไหม
ยังค่ะของมาเข้าจ่าย
ของมาเข้าจ่ายบ่
สวัสดีค่ะทุกคน
จ้าหรือจะ
โอเค
ทุกคนสวัสดีค่ะ
หรือจะจ่ายไว้เหรอ
ปินปิน
จ่ายไว้ก็ได้ค่ะ อันนี้ค่าส่งค่าส่งยี่สิบเก้าบาท
ส่งส่งเพื่อนในลุงก็ได้ โอเค
ต้องเพิ่ม
อันนี้ไม่ได้บวกค่าส่งมันบ่
แมน
โอเค เอารถเอารถสั่งเลย
ประมาณสามร้อยกว่าบาท
โอเคคลิปคลิป
เจมี่น้องแจ๊สสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอาขากล้องตัวเล็กเนาะค่อยก็จะเอาตัวเล็กนี่แหละ
สวัสดีค่ะอิตาเลียนหมี
ไม่เอาตัวใหญ่นะมันใหญ่ไป
ไม่เอาตัวใหญ่มันมันมันหนักเข้าไปไปน้ำรถนะ
แมน
โอเค เอาเอาตัวน้อยอย่างนึง
จ้ะ
บา
เดี๋ยวไป
ค่อยว่าจะเอา
ทินฝากขึ้นมาป้าถอน
ไอ้ไอ้นี่นะกันสั่นนะนะอันนี้นะ เอาไป
เออการท่าน
เบิ่งคุณเขา
เนื่องไว้
มันเถอะ
เลยเจ้า
ป้าถอนไอมานานแล้ว
กันสั่น
ลุงว่า
อย่าลืมไปหาหมอเด้อป้าถอน
หกร้อยกว่า
แม้มันไปผู้เดียว
เด้ อ
โอ้ยเนี่ยเก่านี่เหรอ
แม้จะตอนนั้นมันดีอยู่
โอ้ยยังไม่มีเวลาเลยคุณแม่เอ้ย
อิ่มจ้ะ
แล้วแล้วไอ้ลุงจะได้สอสองหาเพราะว่าตั้ง
ว่าจะไปไหนก็ไม่ได้ไปเป็นอเหลืออะไร
เวลามันคันแล้ว
มุมนึงอันนึงตั้งมุมนึงอันนึง
ตกเลยลูกไปหมดเนี่ยเจ้
จ้ะ
ป้าถอนคนดีสีกกอก
อันนี้
นี่นี่
ค่
พอ
กันสั่นนะมันสี่ร้อย
ะ
เก่า
เก้าสิบห้าบาท
เอออันนั้นมันโอเคอยู่
ไม้เซลฟี่ด้วย
โอเค
อืม มันไปแล้วอิ่มจน
แมวแล้วเอาตัวน้อยน่ะ
โอเคค่ะ
ว่า
สร้างไปยัง
กำลังสั่งอยู่
สวัสดีค่ะบ่าวถิน สวัสดีแทนบ่าวถินด้วยนะคะบ่าวถินกำลังไปหาแข้งหาขาอยู่ค่ะ
โอเคครับ
ใครจะอ้วนก็แบ่งเอา
แข้งขาบ่าวถินไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ไปหาแข้งหาขาอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสุภา
เออหมา
คุณ แบ่งไหม
จ้าจ้ากินเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ค่ะสองร้อยห้าบาท
ตอนนี้ทุเรียนปะถอนหมดแล้วเด้อเพื่อละสร้างก็สร้างเด้อ
ไปแต่อวด
เจ
จ้ะ
อย่าสั่งเด้อ้
มีโอ อ่านไม่ทันก็ขอโทษด้วยนะคะ
ป้าน้อยๆกินแห้งเนี่ย
ฮะ
ทุเรียนนะ
มันแล้วก็เยอะเลย
อี ก็อ่านอยู่ว่าอีแต่เจมีเจมีเรียกชื่อค่อยแม่รักรักเจมีนะคะ ขอบคุณนะคะ
เออ
ได้จากถุง
แต่จะได้อันนี้อีกอย่างหนึงก็คือไหม้
ขอดูหน้าคนอ่านนะคะโอ้ยเจมีไม่สวยค่ะ
ไม่เหรอ ไม่ไม่ลอยเหรอ
ได้แปดถุง
เออ
ไม่ไฟฟ้าไม่ลอยไม่ลอย
ได้แปดถุงนะคะ วันนี้นะคะเอ้า จะไปเหยียบหัวหมาข่อย
ไม่ลอยบ่
มานอนในยุตีนเถอะลูก
ไปหา
เจมีอ่าน
แล้วสร้าง
ดูก่อน
ค่ะเป็นเป็น
โอเคเดี๋ยวหาก่อนไม่ลอยเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะได้แปดถุงนะคะหน่อไม้ลายซีหน่อไม้ไผ่
ไม่
โอ้ย
ซีนะคะ
ไม่ลอยไร้
สวย
ค่ะคลิปนี้
สาย
สู้เป็นเป็นไม่ได้แล้วค่ะเจมีไม่สวย
ฝากไว้เท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ